วิธีบล็อกไลน์คนที่ชอบกวนใจ ชอบส่งไลน์หาเราบ่อยๆ ทำยังไง ไปดูวิธีบล็อกพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เราไปที่ไลน์ครับ จากนั้นกดไปที่แชทเพื่อนคนที่เราต้องการบล็อกนะครับ ต่อมาไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวาตรงนี้ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าบล็อกด้านบนขวาตรงนี้นะครับ เราก็กดบล็อกได้เลยครับ กดบล็อกอีกครั้งครับ พอบล็อกเสร็จแล้วในห้องแชทจะเป็นแบบนี้ ไม่สามารถแชทได้นะครับผม ในส่วนคนที่เราบล็อกเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าเราได้บล็อกเขาแล้ว เพราะว่าไลน์จะไม่แจ้งเตือนใดๆหาอีกฝ่ายเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะปลดบล็อก เราก็มากดปลดบล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราบล็อกเสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการอยากจะลบแชทไปด้วย ก็ให้เรากดที่แชทค้างไว้แบบนี้ แล้วกดลบไปครับ กดตกลง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการบล็อกเพื่อนคนที่ชอบส่งไลน์มากวนใจเราบ่อยๆนะครับ ก็กดบล็อกไปแล้วก็ลบไปเลยนะครับผม โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ